สถานการณ์ดังกล่าวค่ะย่อมส่งผลกระทบนะคะต่อเศรษฐกิจของโลกแล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณและราคาพลังงานนะคะการเงินการคมนาคมการท่องเที่ยวนะคะที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนรวมถึงสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาค่ะที่ได้สั่งการให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านนะคะร่วมกันติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เตรียมหามาตรการรองรับค่ะเพื่อที่จะให้กระทบกระเทือนพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดนะคะข้อสำคัญนะคะที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะด้านแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของภัยคุกคามของความมั่นคงของชาตินะคะโดยเฉพาะอาชญากรรมข้ามประเทศนะคะตามรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของชายแดนไทยกัมพูชานะคะได้สั่งการให้ทุกฝ่ายต้องทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการค่ะโดยได้เตรียมมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนไว้อย่างครบถ้วนนะคะกระทรวงพลังงานให้กำหนดมาตรการการรับมือสำหรับพลังงานสำรองนะคะแล้วก็มาตรการการช่วยเหลือประชาชนหากมีภาวะของการขาดแคลนหรือว่าพวกราคาพลังงานที่มีราคาสูงขึ้นนะคะอันนี้ก็ให้หามาตรการมารองรับไว้ค่ะด้านเศรษฐกิจการเงินนะคะแล้วก็การแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนค่ะให้ทางกระทรวงการคลังนะคะกำหนดมาตรการแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็ภาคธุรกิจในทุกระดับค่ะโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้าของประเทศค่ะเรื่องของการลักลอบนำเข้าสินค้าเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่จะส่งผลกระทบทำให้ราคาพืชผลราคาเกษตรของสินค้าในบ้านเราเนี่ยเกิดราคาตกต่ำนะคะอันนี้ก็ต้องสกรีนเรื่องนี้ให้ให้ชัดเจนค่ะปัญหายาเสพติดค่ะให้กระทรวงกลาโหมนะคะบูรณาการทำงานระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจทุกจังหวัดนะคะกำหนดมาตรการที่เป็นรูปธรรมให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นค่ะขยายผลต่อเนื่องจากมาตรการ Seal Stop Safe นะคะที่เริ่มทำกันมาแล้วค่ะปัญหาการท่องเที่ยวค่ะให้กระทรวงท่องเที่ยวนะคะเร่งปรับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะพร้อมที่จะเน้นย้ำนะคะมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะเรื่องที่เจ็ดค่ะเป็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะคะก็ให้กระทรวงแรงงานค่ะเร่งนำมาตรการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำพิจารณาเร่งด่วนนะคะเพื่อจะให้ทันการขึ้นค่าแรงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ